สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม channel รถมือสอง by แบงค์นะครับ วันนี้ผมมีรถ Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ ขับ สี่ จะมานำเสนออีกแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์พิเศษเลยนะ ห้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ห้าร้อย กว่าโล ห้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับ โทษทีนะ อ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ สภาพโดยรวมนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยน่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่จอดโชว์บนโชว์รูมนะครับ เลขไมล์มันก็เลยน้อยนะ อาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไมล์มันก็เลยประมาณ ห้าร้อย กว่าโลประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะรถรถเดิมนะครับ ไม่มีการกอไมล์อย่างแน่นอนนะ แล้วก็สีอะไรทั้งหมดเนี่ยก็เดิมๆหมดเลยนะครับ รถไม่เคยไม่ไม่เคยผ่านการชนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ รถสวยๆแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ มา มาเริ่มกันที่ไฟนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ daylight แบบนี้นะครับ แล้วก็โปรเจคเตอร์ ไฟต่ำเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์คู่นะครับ ไฟสูงจะเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่นะ ไฟ fog lamp นะครับ เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนะ สภาพรถเนี่ยบอกได้เลยนะครับ ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะ น้องๆ ป้ายแดงดีๆ นี่เองนะครับ มาดูตัวกล้องนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ จะมีรอบคันเลยนะครับ บอกเลยนี่สภาพสวยงามแน่นอนนะครับ ใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะ มาดูกันที่ยางนะครับ ยางเนี่ยจะเป็นยางขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยแบบนี้นะ ขนาด หก รูนะครับ สภาพด้านล่างนะ ช่วงล่างนะ โช้คก็สภาพใหม่ๆนะครับ ปีกนกตัวบนตัวล่างนะไม่มีปัญหานะครับ ยางกันฝุ่นลูกหมากไม่ขาดนะ โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นเลยให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง LaneWatch ให้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยเนี่ย แล้วก็ด้านบนนะครับ จะเป็นสีดำนะ ด้านล่างจะเป็นสีขาวนะครับ ของตัวรถนะ แล้วด้านบนเนี่ยสีก็คือเป็นสีดำแท้นะครับ เป็นทำสีมาเลย ไม่ใช่แรปสติกเกอร์มานะครับ ต้องบอกก่อนนี่สภาพรถใหม่มากๆนะครับ บันไดเนี่ยแข็งแรงนะครับ กุญแจนะครับ เป็นระบบ smart key นะครับ ให้ดูด้านบนหลังคาจะมีบาร์มาให้นะครับ เอาไว้รัดของประมาณนี้นะครับ สีทุกจุดเนี่ยต้องต้องบอกได้เลยว่าเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะ รถเติมดีเซลนะครับผม ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ดีเซลก็มีราคาขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังถูกกว่าเบนซินนะ มาดูตัวด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะได้เป็นไฟ daylight แบบนี้นะ สวยงามนะครับ อ่ะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ท้ายมีด้วยกัน ห้า จุดนะครับ อ่ะ ห้าจุดนะครบๆเลยนะ ตัวนี้มีระบบ Click Active นะครับ สามารถเตะแล้วเปิดได้ เตะแล้วเปิดฝาท้ายได้นะครับ ป้ายทะเบียนจะได้เป็น หนึ่ง ขอไข่ทอทง สามสามเจ็ดสาม กรุงเทพมหานครนะครับ อ่า นี่ดูนะครับ ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์มาให้นะ แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ จะอยู่ด้านนั้นนะครับ ผมเปิดฝาท้ายให้ดู อ่า นะครับรถเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับด้านหลังพับได้นะ สภาพนะครับอันนี้มาดูน็อตนะน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับให้ดูเลยนี่ ร่องน้ำก็ไม่ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับฝายังเป็นฝาเดิมๆนะครับเดิมๆทุกจุดแน่นอนนี่นี่นี่ให้ดูนะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับอ่ะนี่ สภาพนะครับสวยงามแน่นอนนะครับให้ดูนะนี่ ภายในนะครับผ้าหลังคานะครับแบบนี้เลย อ่ะช่วงล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะอันนี้ยางอะไหล่เนี่ยยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะต้องบอกก่อนเลยนะครับสภาพใหม่มากๆอ่ะนี่ผมจะพาไปดูด้านล่างนะครับ เฟืองท้ายไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเพราะว่ารถเลขไมล์ประมาณห้าร้อยกว่าโลเองนะยังใหม่กริ๊กอยู่เลยนะครับโช้คไม่รั่วไม่ซึมเช่นกันนะครับแม่ปั๊มเบรกอะไรปกติหมดนะให้ดูนะครับนะนี่เจาะลึกกันไปเลยนี่นี่สภาพท่อไอเสียนะยังสวยงามอยู่เลยนะครับ บอกได้เลยนะคันนี้ได้ไปใช้ได้ไปนะคุ้มแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังกันก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ไปที่ด้านหน้านะมาดู เสาซีก่อนนะอ่ะนี่นะครับเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คเนี่ย ยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับรถเดิมๆจากโรงงานแน่นอนให้ดูนะครับ อ่ะที่สำคัญไมล์แท้นะครับรถไม่เคยกอไมล์อย่างแน่นอนนะ ที่นั่งด้านหลังนะครับก็เบาะเนี่ยสวยงามนะนี่แบบนี้เลย นะครับ เบาะจะเป็น two-tone นะครับสีเลือดหมูกับสีดำตัดกัน ตรงพนักเท้าแขนตรงกลางเนี่ยก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้เรากดเปิดออกมาก็จะเด้งออกมานะครับเก็บก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับสวยงาม แอร์ด้านบนสามารถปรับออโต้ได้นะครับแอร์หลังปรับออโต้ได้ช่องแอร์นะครับด้านหลังก็จะมีช่องแอร์อีกช่องหนึ่งนี่นะครับเรียกได้ว่าคนที่นั่งด้านหลังนะไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะครับรับประกัน นะครับประมาณนี้ อ่ะนี่ให้ดูน็อตประตูก่อนนะ เห็นไหมน็อตบานพับประตูแล้วไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับประตูเดิมๆนะบอกเลยประตูเดิมๆนะครับแผงประตูสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวพนักเท้าแขนเป็นหนังนะครับด้านบนก็จะเป็นสีเลือดหมูนะกระจกก็ออโต้ด้วยนะเรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ สัญลักษณ์ Fortuner นะครับตรงนี้นะให้ความสวยสวยงามไปอีกแบบนะครับ มา มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าอ่าโทษโทษผมข้ามตรงนี้ไปเนี่ย คิ้วรีดน้ำนะครับก็จะเป็นโครเมียมมาให้แบบนี้นะเท่เลยนะครับบอกได้เลย อ่ะนี่แผงประตูด้านหน้านะครับก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเลือดหมูเป็นเป็นหนังแบบนี้เลยด้านล่างก็จะเป็นหนังสีดำนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับเลื่อนปรับเลนไฟฟ้าหมดนะครับสภาพรถสวยงามนะลำโพง tweeter ลำโพงใหญ่นะครับเนี่ย เบาะไฟฟ้าด้วยนะสวยงามแน่นอนนะครับมาดูโครงสร้างตัวถังกันบ้าง อ่ะนี่เสาบีนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะนี่ อ่านะครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆบอกเลยนี่ เม็ดอาร์คนะครับยังมีครบครบทุกจุดนะครับ แบบนี้นะครับ เสา A อ่ะนี่เสา A ก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะครับให้ดู นะ รถบอกเลยรถเดิมๆแน่นอนนะครับเพชรยนต์คัดสรรรถการันตีมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ อ่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมานั่งด้านบนนะครับแล้วก็จะมารีวิวกันต่อในส่วนของภายในนะครับ ขออนุญาตปิดประตูรถสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนี่ อันนี้ ภายในนะครับก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนังด้านบนจะเป็นลายไม้สีดำแบบนี้นะเงางามสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเนี่ย สองฝั่งเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้แอร์แบ็กเนี่ยเขามีให้รอบคันเลยความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ Paddle Shift นะครับนะปรับเปลี่ยนอัตราทดเกียร์นะครับขึ้นเขาลงเขาสบายแน่นอนเพราะว่ามีตัวนี้นะ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วตัวนี้เขาก็เอาใจใส่ลูกค้าเช่นกันนะครับลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดนะครับทางตรงยาวๆนะตั้งไว้เลยนะครับจะให้เร็วเท่าไหร่แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับกำลังดีนะก็ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้เมื่อยนะครับบอกเลยนะสะดวกสบายแน่นอนนะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับหน้าจอขนาดเก้านิ้วนะเป็น แอล อี ดี นะครับก็สามารถ เป็นอ่าโทษทีเป็นจอทัชสกรีนนะครับทัชสกรีนแบบ แอล อี ดี เลยนี่ก็จะมีการสั่งการด้วยเสียงต่อ ยู เอส บี นะครับหรือว่าจะเป็นต่อบลูทูธ Android Auto ก็ได้ Apple CarPlay ก็ได้เช่นกันนะครับมี Navigator นำทางด้วยนะนี่ก็เว็บเบราว์เซอร์นะครับตอนแรกนี้จะเป็นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่ะนี่ เราก็จะมีการจำลองรถมาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างมีอะไรบ้างเขาจะบอกหมดเลยนะสามารถเลือกมุมมองได้นะครับ นะนี่ก็ประมาณนี้นะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับรับประกัน ในส่วนของตัวแผนที่นะครับแต่ตัวแผนที่เนี่ยต้องใส่ Memory Card ก่อนนะครับถึงจะดูได้นะ ทางเราก็มี Memory Card ให้เช่นกันนะครับแต่ว่ารถตัวโชว์เนี่ยจะยังไม่ได้ใส่มานะครับจะใส่ให้ลูกค้าก็ตอนส่งมอบนะครับ แอร์หลังเปิดตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปแล้วก็มีระบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะระบบ ดี เอ ซี นะครับเป็นตัว ปรับเปลี่ยนอัตราทดเกียร์นะครับในการลงทางลาดชันนั่นเองนะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับโหมดการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับประมาณนี้อ่า คอนโซลกลางเป็นลายไม้นะครับเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะแล้วก็จะมีตัวแท่นชาร์จไร้สายอยู่ตรงนี้นะครับ วางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับชาร์จเร็วแน่นอน ไฟ สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับสวยงามแบบนี้นะยิ่งตอนกลางคืนนะยิ่งเห็นชัดนะครับสวยงามแน่นอนนะ มาดูเก๊ะที่ห้องโดยสารกันบ้างนะครับเก๊ะเนี่ยก็มีสลักคำว่า Fortuner นะครับสีเงินตรงนี้นะนี่ภายในนะครับตรงนี้มีช่องแอร์ด้วยนะสามารถเอาของอะไรของกินมาแช่ได้นะครับมันจะเย็นเหมือนตู้เย็นเลย อ่ะตรงเก๊ะนะ อ่ะนี่เก๊ะก็ พวกเอกสารนะครับสำเนาเล่มนะแล้วก็ตัว คู่มือการใช้งานนะครับแบบนี้นะ อ่ะนี่มาดูนะครับ เจ้าของเจ้าของแรกนะ อันนี้ดีผมให้ดูเลยเดี๋ยวไม่เชื่อกันนะ เจ้าของแรกนะครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะ อ่า นี่ลำดับที่หนึ่งนะครับนะ เป็นรถบนโชว์รูมอย่างแน่นอนนะครับ ให้ดูนี่นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า นี่ดูเลขไมล์ด้วย เลขไมล์เนี่ย ห้าร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรนะ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยจริงนะ อ่า ไมล์แท้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเอาเลขทะเบียนเนี่ยไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนรับประกัน มาดูม่านบังแดดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟด้านบนเนี่ยเวลาเราเปิดกระจกนะ เนี่ยมันจะติดอัตโนมัตินะครับ อ่ะ นี่นะครับ ปิดมันก็ดับนะแบบนี้เลยนะครับ ไฟเรือนเก๋งก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับตัวนี้ช่องเก็บแว่นใส่แว่นอันใหญ่ๆสบายนะครับ บอกเลย กระจกนะครับ กระจกมองหลังนะนี่ก็สภาพใสๆนะ เห็นหน้าผมด้วยนะครับนี่กระจกนะครับบานหน้าก็ใสๆเลยเนี่ยก็เขามีฟิล์มมาให้นะครับ เป็นฟิล์มของอ่าลามิน่านะครับลามิน่านะ รู้สึกว่าด้านหน้าเนี่ยจะประมาณห้าสิบนะครับ ส่วนรอบคันก็จะประมาณหกสิบนะอันนี้โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะสภาพภายในรถนะครับ ใครได้ไปผมบอกเลยนะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Fortuner Legender ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เลขไมล์ห้าร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญนะคันนี้นะ ดอกเบี้ยนะครับ สี่ ปีนะ เอาไปเลย สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดหกเก้า นะครับ ฟังไม่ผิดนะ สี่ ปีนะครับ อ่า เป็นไงครับ สภาพสวยงามนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ โครงสร้างด้านหน้ารถนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยรถเดิมไหมนะครับ น่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการถือกล้องไปเลยนะครับ ก็ให้ดูกันเรียวๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะนี่นะครับ ห้องเครื่องของเจ้า Fortuner Legender นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะ ให้ดูนะครับ คานหน้าเดิมๆนะ คานหน้าเดิมๆ ซับในเดิมๆนะครับ แก้มก็เดิมๆเช่นกันนะ แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ให้ดูแบบนี้นะ ฝาเดิมๆนะครับ ฝาเดิมๆเลยแผ่นกันความร้อนสภาพสวยงามนะ มีดอกหญ้าติดเล็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มให้ดูนะครับเครื่องยนต์ไม่รั่วไม่เยิ้มนะ นี่นี่นี่สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันเบรกเนี่ยใสๆเลยเนี่ยให้ดูใสของจริงนะครับ หม้อลมเบรกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ ให้ดูน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยนะ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ รถวิ่งห้าร้อยกว่าโลแค่นั้นเอง แบตสภาพดีปกตินะครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะ ไม่รั่วไม่เยิ้มนะครับ แก้มหน้าซ้ายนะครับ ก็สภาพสวยงามนะ ฝาไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ให้ดูเลยนะนะครับ ใครที่กำลังสนใจอยู่นะ ก็อย่ารอช้านะครับคันนี้นะ Toyota Fortuner Legender นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ห้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะ ตัว สองจุดสี่ ขับ สี่ นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าจะดูเป็น สองจุดแปด ขับ สี่ เราก็มีให้เช่นกันนะครับ เลขไมล์หลักร้อยเหมือนกันด้วยนะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมาเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ สี่ ห้า สาม แปด นะครับ ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ